เฝ้าฝันแต่จะเจอเจ้าชายขี่ม้าขาวอยู่ไม่ใช่เหรอ เราไม่ได้จะถูกเชิญแบบนี้ได้บ่อยๆนะ คิดไว้หรือยังว่าจะแต่งตัวแบบไหนกันน่ะ
ไม่รู้สิคะ ฉันไม่มีสารีดีๆเลย ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เอ่อ พี่คะ ฉันไม่มีสารีเลยนี่นา
อืม
แม่คะ หนูขอใส่สารีแม่นะ
ลูกจะไม่ไปงานนี้ ลูกสาวจะออกจากบ้าน ถ้าไม่จูงมือพ่อก็ต้องจูงมือสามี ลูกไม่มีสามี และไม่ได้อยู่ในวัยที่จะจูงมือพ่อแล้วด้วย
แม่คะ แล้วมันผิดตรงไหนล่ะคะ
ก็ผิดที่เกิดเป็นผู้หญิงยังไงล่ะ เราไม่ปล่อยเด็กสาว ที่ยังไม่แต่งงานออกไปพบคนแปลกหน้าหรอกนะ
แม่คะ
แม่ตัดสินใจแล้วกายตรี จบนะ
แม่
สวรรณเลขาพ่อเธอสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
ฉันแน่ใจว่าเธอจะต้องคิดถึงอเมอร์กอตตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น ลักชารัตคิดถึงเธอมากนะ
เหรอคะ คิดถึงจนเขียนจดหมายไปแค่ฉบับเดียวในรอบสี่เดือนที่ผ่านมา
ท่านพ่อสั่งให้ผมเขียนนะ เอ้ยท่านครับ
หืม
ขบวนเสด็จกำลังมาทางนี้ครับ
แล้วไง
เราควรจะจอดก่อน
ไม่ต้อง ขับต่อไปเลยบันสี
ได้ครับ
ในอเมริกาแม้แต่ฤดูกาล ยังทำความเคารพเราก่อนจาก แต่คุณโกวินเนี่ย บังอาจเมินฉันหน้าตาเฉย หยุดรถเขาเดี๋ยวนี้เลย
หยุดรถหยุดรถหยุดรถ
นี่มันเรื่องไร้สาระอะไร
สอน
คนรับใช้หน่อยนะว่าขับรถให้ระวังด้วย ผมต้องสอนอะไรเขาบ้างล่ะเขาพยายามจะขับแซงฉันบอกเขาว่า ให้เลี้ยวรถกลับไปให้ไวเลย เราไม่ได้พยายามจะแซงอะไรท่าน ไม่ได้จะขวางท่านด้วย ในเมื่อถนนมีสองเลนทำไมเราจะขับไปพร้อมกันไม่ได้ พร้อมกันน่ะเหรอ คนที่ชนชั้นวรรณะเท่าเทียมกันเท่านั้นที่จะไปพร้อมกันได้ ซึ่งวันนั้นจะไม่เกิดกับเราแน่นอน ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน และจะไม่มีวันเกิดขึ้นด้วย มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ มาหลายศตวรรษแล้ว ปัจเจกชนชั้นใดก็ตาม ต้องโค้งคำนับถวายความเคารพราชรส และจะทำต่อไปในอนาคตเช่นเดียวกัน เชกเช่นบรรพบุรุษพวกเขาที่จะเคารพ บรรพบุรุษของพวกเรา เขาต้องเคารพฉันด้วย
ถอยรถไปสักทีสิ เฮ้ยยะยะ
เฮ้ย
นี่พี่ ถ้าเธอไม่ได้ไปแบบนี้ เราจะจับเธอคาหนังคาเขากับคนจากในวังได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เออ นี่ นี่ไม่ต้องเสียใจนะสาบานได้เลยถ้าไม่มีเธอน่ะเราก็คงไม่สนุกหรอก เราอยากให้เธอไปด้วยนะ ใช่ไหมคะพี่
เออเออเออใช่เลยจำปา
เออ
เราจะช่วยพูดกับคุณแม่ให้ดีไหมจ๊ะ ไปพร้อมหน้าพร้อมตากันนั่นแหละดีที่สุด
จริงเหรอคะพี่
เราเคยโกหกเธอได้ยังไงเราพูดคำไหนคำนั้นใช่ไหมล่ะคะคุณพี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ที่สุดเลย
เออแล้วเจอกันนะจ๊ะ โอเค
ฉันจะได้เข้าวังแน่
กายตรีจะไม่ไปไหนทั้งนั้น กายตรีมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขนะคะ แล้วมันผิดตรงไหนที่เธอยังไม่แต่งงาน ในเมื่อเธอก็ไม่ได้ไปคนเดียว เราเองก็ไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่เราจะไม่ปล่อยให้อะไรผิดพลาดเลยนะคะ น่าสงสารกายตรีน่ะ ฉันทนไม่ได้หรอกค่ะที่ต้องเห็นเธอเศร้าน่ะ
ใช่ เธอจะต้องใจสลายแน่ๆเลยล่ะค่ะ
คุณแม่ก็ออกจะเป็นคนน่ารักเหตุใดถึงทิ้งลูกสาวให้อยู่บ้านคนเดียวเฝ้าบ้านเรากับท่าได้ลงล่ะคะ
จำปา
อะไรคะคุณแม่
วันนี้กวนเนยแล้วหรือยัง
เออ เออ ยังค่ะคุณแม่ฉันไม่ได้ทำค่ะเห็นเมื่อวานยังพอเหลืออยู่บ้าง
เหลือดีกว่าขาดไม่ใช่เหรอ ไปกวนเนยเพิ่มได้ละ อย่าเสียเวลากวนฉันเลย กายตรีจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
องค์รานาส่งเทียบเชิญมาหาฉัน ฉันจะไม่ไปได้ยังไง องค์รานาจะรู้สึกยังไงล่ะ พระเจ้าคะทำอะไรสักอย่างสิ